สวัสดีครับ อยู่กับผม ROCKLEE ครับ วันนี้เรามาคุยกันหน่อยนะครับ เพราะวันที่ เก้าถึงสิบสอง เนี่ย ในคืนที่ เก้าถึงสิบสอง เราจะมีงานเกี่ยวกับ Beyond Godlike Pubstomp กันครับ แต่ว่างานมันค่อนข้างดึก น่าจะเริ่มประมาณ สี่ทุ่มเลยนะครับ ซึ่ง สี่ทุ่มเนี่ยตามเวลาห้างปกติเนี่ยปิดแล้วครับ เราก็เลยจริงๆห้างปกติเนี่ยครับจะเปิดกันตรงนี้ถูกไหมแต่เราไม่สามารถเข้าไปได้ครับ เราก็เลยมีเส้นทางลับ นะครับให้เพื่อนๆเข้ามานะครับเผื่อมากันไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปตามผมมาเลยฮะ เชิญนะ ก็จะเป็นทางข้างๆห้างครับ สังเกตทางทรูนะครับเห็นทรูปั๊บมันจะมีช่องทางนี้ครับ สามารถเดินมาในช่องนี้ได้เลย จริงๆอ่ะจะมีทางฝั่งของ ทางเข้าที่จอดรถทางนี้ครับ ลองสังเกตดูได้ ถ้าตอนกลางคืนดึกๆไม่มีรถเข้ายังไงมันไม่มีรถเข้ามาจอดอยู่แล้วล่ะ นอกจากรถของคนที่มางานของเรานะครับสำหรับคนขับรถมาก็เข้ามาทางนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู ตามมาเรื่อยๆครับสำหรับคนที่เดินมางานนะครับ มาเลยฮะ นี่แหละครับเราเริ่มมาถึงทางเข้าแล้ว แต่ยังไงผมแจ้งทางคนที่นำรถมาก่อนครับพี่แอนคนนำรถมาเนี่ย เราจะไม่ไปจอดข้างล่างนะครับ เราจะจอดตรงฝั่งนู้นป้ายเขียวๆนี่ป้ายเขียวๆนั่นนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปจอดนะครับ จอดฟรีทุกวันทุกคืนนะครับ ถ้ามาในงาน Beyond Godlike Pubstomp ของเรานะครับ ทางเข้างานทางนี้ครับ ตามมาเลยนี่ ประตูแบบนี้ก็มีให้บริการตลอดทั้งคืนนะครับ มีตู้ เอ ที เอ็ม ครับสำหรับซื้อสินค้าก็กดได้ แต่เราจะไม่พูดนะครับว่าเป็นยี่ห้อไหนเขาไม่ได้สนับสนุนรายการเรานะฮะ มีริวด้วยครับรออยู่นะครับ ถ้าเจอริวถือว่ามาถูกทางแล้วนะครับมาครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นแบบนะครับว่าร้านนี้ นะครับจะมีการขายสินค้าขายอาหารขายเครื่องดื่มครับ แล้วก็จะมีการขายคูปองด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญเนี่ยคูปองผมว่าน่าจะไม่พลาดในส่วนของโต๊ะข้างหน้าหรอกนะครับแลกคูปองนะครับทุกๆหนึ่งร้อยบาทได้บัตร lucky draw หนึ่งใบ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อออนไลน์ในเว็บไซต์ของ Beyond Godlike หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ได้ lucky draw สี่ใบไปเลยนะครับ และได้บัตรคูปองอาหารอีกหนึ่งร้อยบาทด้วยนะครับ ยังไงมากันให้ถูกนะครับ อย่าพลาดนะครับ เจอกันนะครับวันที่ เก้าถึงสิบสอง นะครับ สิงหาคมนี้นะครับ กับ Beyond Godlike Pubstomp นะครับ ยังไงวันนี้ผมROCKLEEขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ